ค่ะวันนี้ก็จะมาอัปเดตผักสลัดนะคะ ที่เราใส่ปุ๋ยหมักไปได้ 4 วันถึง 5 วันนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งจะมาตัดต่อคลิปลงนะคะ จะปล่อยคลิปลงติดกันเนาะ อันนี้เราก็มาถ่ายให้ชมค่ะว่า ก็มีความแตกต่าง นิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับมากเนาะ แต่ก็ สลัดก็ครบอายุการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ ก็ ไม่โตเท่าที่ควรเนาะ แต่ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ เพราะว่าเราปลูกแบบปลอดสารเนาะ ก็จะมีหนอนนะคะ มาลงช่วงแรกเนาะ อย่างที่เคยบอกอะค่ะ ก็จะหยุดชะงักอยู่พักหนึ่งเนาะ ก็ได้น้ำหมักฉีดไล่นะคะ หนอนก็ไปสักพักหนึ่งเนาะ เขาก็เลยแตกใบใหม่ออกมาค่ะ แล้วก็ได้อากาศที่ เย็นขึ้นนะคะ ก็เลยมีการเจริญเติบโตขึ้นให้นิดนึงค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าตอนแรกๆก็ โดนหนอนแล้วก็ต้นจะยืดขึ้นมาค่ะ อันนี้เราก็ใส่ปุ๋ยไปนะคะ 3-4 วันนี้แหละค่ะ ค่ะ ผักสลัดรอบนี้นะคะ เราก็จะมีตัดไปบ้างนะคะ แล้วก็เหลือไว้บ้างนะคะ สำหรับเก็บใบล่างกินเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราจะชอบเก็บมากินกับ ส้มตำนะคะ แล้วก็ยำนะคะ แล้วก็ขนมจีนนะคะ เป็นเมนูที่เรา กินบ่อยมากนะคะ แล้วก็ชอบกินกับผักแก้มอะค่ะ ต้นไหนเล็กแล้วก็ไม่สวยนะคะ เราก็จะตัดนะคะ แต่ว่าต้นไหนใบใหญ่กอใหญ่นะคะ เราก็จะเอาไว้ทยอยเก็บไปล่างกินเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หน้าหนาวเนาะ เขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็เก็บไปล่างกินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะสูงแล้วก็ออกช่อดอกอะค่ะ แล้วก็มีสลัดแค่2สีนะคะ สลัดคอสของเรา เพิ่งจะย้ายลงไปปลูกในแก้วพลาสติกค่ะ ยังไม่โตเนาะ แต่ถ้าเราจะทำสลัดโลนะคะ ก็มีแค่2สีตรงนี้ค่ะ ก็จะมี Green Oak แล้วก็ Red Oak นะคะ สลัดนะคะ กระถางนี้ก็รู้สึกว่าโตขึ้นนะคะ เขาก็จะแตกใบออกมาเยอะขึ้นนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยหมักไปนะคะ ก็ถือว่าได้ผลค่ะ เดี๋ยวจะไปอุดหนุนเขาถุงใหญ่นะคะ ถุงละ100บาทนะคะ เอามาไว้ใส่พืชผักนะคะ ปลูกไม่เยอะค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีพื้นที่นะคะ แค่นี้เราก็ไม่รู้จะปลูกตรงไหนแล้วค่ะ ต้นกล้าก็ยังเหลือเยอะนะคะ ต้นกล้าสลัดคอสอะค่ะ ปลูกเล็กๆน้อยๆค่ะ พอได้มีโมเมนต์นะคะ เก็บผักสลัดกับเขาบ้างนะคะ ก็ช่วงฤดูร้อนแล้วก็หน้าฝนที่ผ่านมานะคะ เราก็พยายามปลูกอยู่หลายรอบนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราปลูกรอบนี้นะคะ ด้วยสภาพอากาศนะคะ ก็คือจะเข้าฤดูหนาวนะคะ ได้อากาศที่เย็นนะคะ เพราะว่าผักสลัดเขาก็ชอบอากาศเย็นนะคะ แต่ว่าเขาชอบแสงแดดอะค่ะ แล้วก็เป็นเพราะว่าเราเปลี่ยนภาชนะหรือว่าวัสดุในการปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินแล้วก็กระบะกระถางใหม่นะคะ แล้วก็ดินใหม่ที่เราหมักด้วยนะคะ ก็เลยได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ผักสลัดเรานะคะ ถึงจะกอไม่ใหญ่นะคะ ต้นไม่ใหญ่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ก็โตมาให้เราเป็นต้นแบบนี้นะคะ เห็นสีแบบนี้นะคะ ก็พอใจแล้วก็ชื่นใจแล้วนะคะ ปลูกไว้เล็กๆน้อยๆค่ะ สำหรับคนมีพื้นที่น้อยพอได้ชื่นชมนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตผักสลัดนะคะ ที่เราใส่ปุ๋ยหมักไป 4-5 วันนี้แหละค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ